เคยไหมที่รู้สึกว่าข้างในมันร้อนรุ่มเหมือนมีไฟกองใหญ่ พร้อมจะระเบิดออกมาได้ทุกเมื่อ เคยไหมที่อยากได้อะไรก็ต้องได้ เดี๋ยวนี้ ถ้าไม่ได้ โลกแทบแตก สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่ใกล้ตัวมากๆ เรื่องของใจของเรานี่แหละ เคยได้ยินไหมที่เขาบอกว่าชนะคนอื่นหมื่นครั้ง ไม่เท่าชนะใจตัวเองครั้งเดียว มันจริงแค่ไหน นิทานเรื่องนี้จะพาเราไปรู้จักกับเด็กชายคนหนึ่งชื่ออับดุลอาหัด อับดุลเป็นเด็กฉลาด เรียนเก่ง ตอบคำถามครูได้ฉับไว สอบได้ที่หนึ่งตลอด แถมยังวาดรูปสวยอีกต่างหาก วาดรูปทิวทัศน์ ภูเขา มัสยิด ใครเห็นก็รู้สึกสงบ แต่อับดุลมีโลกส่วนตัวสูง ไม่ค่อยสุงสิงกับใคร แถมยังเอาแต่ใจสุดๆ อยากได้อะไรต้องได้ ถ้าไม่ได้ ร้องไห้โยนข้าวของอาละวาด บางทีก็เผลอทำร้ายพี่น้อง ทำเอาคุณแม่เสียใจมาก ลูกเอ๋ยทำไมใจถึงได้แข็งกระด้างขนาดนี้ คุณแม่บอกด้วยน้ำเสียงเศร้าๆ แล้ววันหนึ่งอับดุลก็พลาดพลั้งผลักน้องชายจนล้ม ร้องไห้จ้า วินาทีนั้นเองเหมือนมีอะไรมากระแทกใจ อับดุลรู้สึกผิดอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน คุณแม่กอดเขาเบาๆ แล้วพูดว่าลูกแม่ก็อ่านกุรอาน ละหมาด แล้วทำไมใจถึงได้แข็งนัก ประโยคนี้ก้องอยู่ในหัวของอับดุลทั้งคืน วันรุ่งขึ้น อับดุลอ่านกุรอานเจอบทหนึ่งที่ว่า และบรรดาผู้ที่ระงับความโกรธ และยกโทษให้แก่เพื่อนมนุษย์ อัลลอฮ์ทรงรักพวกเขา ตั้งแต่วันนั้น อับดุลก็ให้สัญญากับตัวเองว่าจะไม่ทำร้ายใครเวลาโกรธ จะไม่เอาแต่ใจตัวเองอีกต่อไป ค่อยๆ อับดุลเริ่มเรียนรู้ที่จะอ่อนโยน เริ่มเรียนรู้ที่จะอดทน เมื่อไม่ได้ดั่งใจ เขาจะเงียบ แล้วขอพรจากอัลลอฮ์ให้ทรงนำทาง นิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า เก่งอย่างเดียวไม่พอ ทำบุญอย่างเดียวไม่พอ เราต้องมีหัวใจที่อ่อนโยน อับดุลสอนให้เรารู้ว่า การควบคุมตัวเองไม่ใช่เรื่องง่าย แต่มันคุ้มค่าที่จะพยายาม จงโกรธได้ แต่อย่าทำร้ายใคร วลีเด็ดที่เราอยากให้ทุกคนจำขึ้นใจ แล้วคุณล่ะ พร้อมที่จะเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนที่ดีขึ้นหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมกด Like กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่นิทานสนุกๆ ที่ช่วยขัดเกลาจิตใจของเราให้งดงามยิ่งขึ้น